ดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผมคุโระเด็กหนุ่มที่ฝันที่จะทำ YouTube มาแล้วครับ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ผมห่างหายกับเกมนี้ไปอย่างยาวนานเลยเนาะ ก็วันนี้ก็จะมีแถลงการนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าก่อนที่จะไปแถลงกันเนี่ย เรามาดูค่าพลังก่อนดีกว่า จากในคลิปที่แล้ว ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ค่าพลังผมอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ก็มาไกลอยู่เนาะ จากวันแรกที่เราเล่นกันมา ตอนนั้นแค่ แสนสองแสนมันน่าจะประมาณสัก สามแสนที่แสนเองมั้ง ไม่ก็แสนสองแสนผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาดูอันดับเลยดีกว่า ตอนนั้นที่ผมลั่นวาจาไปว่า ผมจะไปติดอันดับที่หนึ่งร้อยของเซิร์ฟเวอร์นี้ ถูกไหม ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว เอ้ย ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคุณผู้ชม แล้วมาดูอันดับตัวละครสุดแกร่งกันดีกว่า หกร้อยเก้าสิบหก ครับ ผมว่า น่าจะ ใช้เวลาน้อยลงแล้วล่ะ คือผมดันพลังโดยการที่ผมไปเล่น House เนี่ยแหละ พวก House เหมือนเดิมเลย เนี่ยผมก็ทำเหมือนคลิปอื่นๆนะผมไปเล่น House แต่ว่าผมจะไปเน้นตรงนี้เนาะ Figure นี่ คือ ไอ ดี เนี้ยผมยังปลดอะไรไม่ได้มาก เนื่องจากตัวละครยังไม่ถึงห้าดาว เห็นไหมที่มันบอกเนี่ย ตัวละครห้าดาวห้าตัวถึงสามดาวสิบถึงห้าดาวบ้าเลย ขอขอโทษครับผมพูดผิด ผมพูดผิด ผมยังไม่ถึงเนาะ เนี่ยผมไปเล่น House โดยการที่ซื้อฐานมันมาเนาะจากร้านค้า ซื้อฐานมาแล้วก็ใส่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 ฐานเข้าไป แล้วก็ผมไปเล่นพวกฝึกฝนเนี่ย ต้องฝึกฝน นี่ มันก็มีบางวันที่ผมไม่ได้ทำเหมือนกันนั่นแหละ พวกฝึกฝนเนาะ แต่ก็ระบบใหม่ที่ผมได้มาคือ rune นี้ก็ buff พลังมาได้ผมทั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน เลยนะเนี่ย rune ก็ยังไม่ได้เยอะมากหรอกตอนนี้ เอ้ย อัพได้ผมอัพเลย ปุ้ม ขึ้นมาสองร้อยเนี่ย พวก rune แล้วก็ตัวละครผม จีนอต ที่ผมบอกว่าผมจะยัดมันทุกอย่าง ก็ตอนนี้ก็ค่าพลังมันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเจ็ด ไปที่เรียบร้อย อุปกรณ์ผมก็เหมือนเดิมเลยทุกอย่างแต่แค่อัพเวลขึ้นมา การ์ด buff ก็เหมือนเดิม ผมไปเน้นอัพตรงเอ่อตรงเนี้ย ทักษะใช่ นี่ผมไปปั้นทักษะมันมา แต่ผมอัพ เลยดีกว่า ที่ตอนนั้นผมไม่อัพต่อเพราะว่าทองผมหมดเนาะผมเพิ่งได้ทองเพิ่ม วันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลยคุณผู้ชม แต่ผมมาเข้าพร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะเนี่ย แต่ผมอัพไปก่อน มาดูว่าผมจะได้เท่าไหร่ ยาวๆผมมีเยอะมากโอ้ยไม่ยาวแล้วจะหมดแล้วฮะ ผมลืมดูเลยว่ามันหมด นี่ ติดจนได้ นี่เหลือนี่สามอ้าวอัพไม่ได้แล้วอัพนี่ได้ต่ออ่ะ status โอเคตอนนี้ค่าพลังจีนอผมสี่แสนละ หลังจากอัพเสร็จเนาะก็ขึ้นสี่แสนไปเลย status ก็โจมตี แสนหนึ่งเลือดสามสามแสนเจ็ด ความเร็วสามหนึ่งหนึ่งเนาะ นี่คือจีนอผมคร่าวๆแล้วก็ไปปั้นเอาโจเซ่ขึ้นทอง เพราะผมไม่รู้จะปั้นตัวอะไรขึ้นแล้วโจเซ่ขึ้นทองแล้วก็กระบองเหล็กขึ้นเป็นสองดาวม่วงนะ แล้วตอนนี้ผมใช้เป็นคอบาคุซันอยู่ผมลองใช้คอซอมบี้แมนแล้วจากคลิปที่แล้ว ที่เราฟาร์มกระป๋องม่วง หนึ่งพันหกร้อย กระป๋องเนี่ยมีคนแนะนำว่าลองใช้ซอมบี้แมนดูแล้วก็คลิปสุ่มกาชาถ้าทุกคนยังจำกันได้ว่าผมจะได้บาคุซันมาเนาะผมก็เลยลองใช้สองคอนี้ดู ซึ่ง ผมว่าทีมผมมาเล่นบาคุซันแล้วมันเล่นง่ายกว่าเนาะผมก็เลยใช้เป็นบาคุซันแทนดีกว่าตอนนี้ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ ผมดันพลังจากตรงไหนอีกวะ นี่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 เออนี่ฝึกสายฝึกสายนี่ ผมดันขึ้นมาเท่านี้ละแต่ผมยังไม่ได้ฝึกต่อเลย ผมดัน ฝึกสายต่อสู้เป็นสี่เนาะ สายอาวุธเป็นสี่แล้วก็สายพลังจิตเป็นสี่แล้วก็สายเทคนิคไปห้าเลยกำลังจะขึ้นหกได้ ผมรับของก่อนผมยังไม่ได้เข้ามารับเลย นี่ก็คือวิธีการดันพลังคร่าวๆของผมเนาะ นี่ผมไม่ได้เข้าเกมจริงๆนะเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมผมเพิ่งมาว่างเข้าเนี่ย ผมเพิ่งมาว่างเข้าเนี่ยคุณผู้ชม โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะรับของให้เสร็จก่อน ไหนวะไซตามะนี่ผมก็ดันพลังตรงไซตามะตรงนี้ โดย story ตัวนี้เลย นี่ผมอัพไป อันล่าสุด story ผมจะเป็นอันนี้ที่ผมเพิ่งอัพเสร็จไปเมื่อวานนี้เลย อันนี้กว่าจะได้นานมากคุณผู้ชมผมติดอยู่ประมาณสองอาทิตย์ไม่ก็สามอาทิตย์อะกว่าจะได้รูปสุดท้ายมาโคตรนานอะ พูดแล้วก็เดี๋ยวเราก็มา อัพหน่อยดีกว่าเฮ้ยที่อันใหม่มาสวย โอเค ส่วนเรื่องแถลงเนี่ยคือตอนนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคอนเทนต์ One Punch Man อาจจะน้อยลงเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าผมจะเลิกทำหรือว่าผมไม่อยากเล่นเนาะผมว่าผมหาคอนเทนต์ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอีกอย่างจะให้ผมไปลงศึกดวลหรือว่าลานประลองผมก็สู้ใครเขาไม่ได้ คุณผู้ชมอยากจะดูเวลาถ้าผมสู้ใครไม่ได้อะ ผมสู้ใครไม่ได้เลยจริงๆเว้ยผมจะกลับมาทำแบบว่าเป็นหลักก็ตอนที่ผม เริ่มที่จะ ติด top บนๆแล้ว ผมก็จะมานั่งทำเป็นหลักแล้ว เช่นแบบว่า ผมอาจจะติด top สักสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ยของเซิร์ฟก็จะเริ่มมากลับมาทำหลักๆแล้ว และตอนนี้ผมก็แอบซุ่มตั๋วดำไว้อยู่นี่ spoil ไว้เลย แต่ว่าผมจะเอาตั๋วดำไปสุ่มอะไรนี่ผมยังไม่บอกเนาะ เดี๋ยวไว้ดูกันดีกว่า ผมซุ่มตั๋วดำไปร้อยสี่ใบละ ผมแอบซุ่มตั๋วดำมาไว้ ส่วนตั๋วแดงก็หมด <laughs> เหลวเปลว ตั๋วเหลืองก็มีอีกสามสิบใบอาจจะมีคอนเทนต์สุ่มกาชากันอีก คอนเทนต์สุ่มกาชานี่ก็จะมาเรื่อยๆเนาะ และระหว่างนี้ผมก็จะ หาคอนเทนต์จากเกมอื่นๆ หรือว่า เกม One Punch Man จากเซิร์ฟอื่นๆ มาแซมๆให้เนาะถ้าผมหาได้ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาตลอด ในคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุโระ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุโระเข้าไปสู่อันดับที่หนึ่งร้อยของเซิร์ฟเวอร์นี้กันด้วยนะครับ เราจะโตไปด้วยกันครับ บ๊ายบายครับ